สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
เรามากินยำกันพี่น้องตอนเที่ยงเที่ยงมื้อนี้
วุ้นเส้นยกอยู่ใส่
เป็นเส้นทุงเดียวว่าซื่อๆยำเห็ดหูหนูขาวจ้ะพี่น้อง
ตามมาตาม
นางอยากกิน ไม่ได้กินดนแล้ว มันกลับลำหลานจ้ามันไม่ย้าย
อืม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 
ยับไปคือไง
บัดปะเด้อ
ยำกินกับผักบุ้ง
ยับไปฮะ
ช่วงเที่ยงปกติกินส้มตำซุ่มแซ่บพี่น้องมื้อนี้กินยำจะเปลี่ยนมากินยำจ้ะ
เขาไม่ได้เบิ่งดอกนะเขามาแต่เบิ่งโทรศัพท์
อ๋อ
สุกบ่สุก
แล้วแต่ อยากสดจะคีบ
สุกบ่สุก สุก
สมอยู่
ผักกระบอกครบมีผักขึ้นช่าย
หมกเผ็ดพอแล้วเนาะ
แซ่บขนาดนี้
ปกติเราเห็ดน้ำจิ้มหมักพริกแดงนะ
อืม
มันยังเข้า
พริกเขียวพริกแดง เอาไปซื้อตลาดมั้ง พริกบ้านเฮาไปตะกินน้ำเจียว
มาไปเลยนะ
นุ้ย ไปเบอร์อีนุ้ยนะ
มาฮะบอก
มามึง
มันคือมาได้
หาใส่
แม่นบอกอีนุ้ยบอก
อยากมาหาโมเลย
นั่นดิ
มาอีเตยอะไรนะ
มันคือมาได้
แล้วมันก็เศร้าแล้ว
มาอีนุ้ยน้ำไปขวด
มันก็แก่มาแล้ว มา
อยากมาหาหมู่
อีนุยบอกไปหาเพิ่นอีนุยยาน
อีนุ้ยมันญาติ
หนูยากเนาะ
มันตื่นเสียงมาอีเตยห้องมันจังเลยปุ๊บตาย
ถ้าไม่ได้ตื่นมันอยู่น้ำกันอุ้มลุ่ม
อีนุยยาน
พ่อแล้วพี่น้องอีนุ้ยนั่น
อยู่
มันตายลงไป
พูนไปตกใจไปขึ้นเฮือนเข้าเจ้าอันเฮือนบ่มีคนอยู่พุ่น
ขึ้นตั้งแต่มันลงมันลงบ่ได้
ขึ้นมาขึ้นลงบ่ได้ให้ก็คนปบตายพี่น้อง
อุ้ยห่า
ไอ้เมื่อวานพักกันมาแต่ในเมืองเลย อ้ายขับรถเข้ามาแล้วเพิ่นเลยหยอกกันมาหน่อยสองตัวนั่น พอดีหมู่เพิ่นเลยหยอกไปถือตีนรถแล้วก็เลยเหยียบไม้ต้นหนึ่งห้อง มาอีกพอมาตั้งในห้องปุ๊บหาอีนุ่ยบ่พอจ้า มันแล่นปบมันตกใจ
ชมไอ้แฮบเบ้าอยู่แล้ว
พักกันย่างเลาะหาเบิดมือบ่เห็น
ไปเอิ้นใช้มหนึ่งเพิ่นว่ามาเอิ้นก็เห็นเลยอาเอ้ยเพิ่นว่า
เมื่อประเทศอะไรวะ
เอิ้นบ่
เออ
เสียงป้าดัง
กูเรื่องว่าออกคอกจะห้องเองแม่มันแนมเห็นกูเหรอเนาะ
อืม
ของมันอยู่เทิง
มันชื่อว่าเฮือนเฮือนเฮาเลยมันมีคันใดทางขาง
ห้องเอ๊ะ อะไรมาเพิ่นห้องใส่ไปเบิ่งในเตย
เลาะหาฮอดที่บ่เห็นเพิ่นหนีตายให้กับคนหนีตาย
ๆสาร สารหมอก
ว่านี้ตายไปอยู่เฮือนเขาเจ้าบักไกลๆบัดเฮือนบ่มีคนอยู่หั่นนะขึ้นไปอยู่เทิงเฮือนเขาเจ้าพุ่นน่ะ
หัวตายอยู่กลางอยู่กลางนะ
พอพี่ขึ้นท่าได้ไปกวกกระไดเขาเจ้าก็หันไปทางพุ่น
จนได้พะลงมาได้บาง
เออ
มาห้องว่าฉัน
มาก็ปบตายกว่าคนเนาะ
เขามันเล่นว่าใช้ปัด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 ไป
คันว่าคนปบตายตกใจกะ หญ้าเนี่ยก็บ่อยู่น้ำแหนมก็บ่อยู่พี่น้องหมาก็คือไก่
กันแนวนี้ กันแนวนี้แล้วบอกตา ถูกนิ้วนะก็เล่นนั่นแต่ปัดโนตี
มีคนยิงกูเลย กดลงกันอย่าง
ตาย
ตายกระสัง
แพงได้เห็ดอันนี้ก็ดีเนาะ
เฮ็ดอันนี้ตัวตัวมันพอเราอัน
อืม
เฮ็ดอัน
เป็นดอก
ลงทานในวัดตอนนั้น ผมก็จะแซว
ห้าสิบพันถุงหนึ่ง
อืม
แล้วไปต้องมากินกันตอนเที่ยง
ถุงละโลนะ
อืม
ห้าสิบพันค่ะ
หกสิบ
อืม
ถุงไง หกสิบพัน
ทุกนึงก็ได้เฮ็ดกินหลายเถื่อเนาะ
แต่มันก็ได้
บ่
ตัวสิบสาม
หลายอ่ะ
ซีเมนต์นะขอโดดแล้วว่า
อันนี้ครับเจ้าก็ขายสองก้อนห้าพัน
มึงตายก่อนกู
มันแม่นหรือเปล่าสองก้อนสิบพัน
เอ้า กูขึ้นไปนั่นละมันแตะ
คันยังซื้อเป็นตุงได้ดีกลุ่มคนเนาะ
ดับไปแล้วก็
เป็นธงเลยดี คือเป็นธงน่ะดีกว่า มันมันแข็งเลยแล้วมาใส่น้ำเอาได้เฮ็ดอันนี้นะ
เราปีซ่ากับไปหา เหยื่อปลาพี่น้อง เหยื่อปลาไปเสร็จเบ๊ หาตึกแหวเหยื่อปลา
มันไปแถวโป้งนี่บ่เขียว มันไปนะ เอาห้ามไปนำได้
ไปฟังสาว
ฟังสาบ่
อืม มาทำไป
ใครแล้วใกล้สิได้อันนั้นเนี่ย
หาแม่ให้ปากหนวดนี่มีแต่หนวด
มันออกงานที่เอาแยงเอาอันนั้น
บอกเกี่ยว
พันผสม
ออกไปนำ
เกียง
เงียบแยงแหละ
มามาเองบอก
มันได้แยงกัน
นางเจ้า
มันเจ็บ
อ้าวจะไปอุ้มมันมาบอก
เอาไปใส่ในห่วยนะ
มันมาเอง
บ่ แยงล้านนั่น
แยงเก่าแล้ว
ก็มาขายอยู่ด้วยล่ะจะดะ
บัดอีนุ้ยเผื่อไปหา
แยงเก่ากับยัง
มันนอกกันยิบเพิ่มมาได้เนี่ย เพื่อเขาได้ตากมันนั่นเด้
พยางอีก
มันนอกได้ตากมันนั่น
มันบ่พอแนวหนึ่งเนาะอันนี้นะ
ไปซื้ออาหารนะ
ไม่ชม
ตากมันยังได้หมดปีที่แล้วจะไปเอาขององของอายเรามีครับก็
มันจางบ่
มันบ่พอบักถั่วดิน
ยิบเอา
โป่งเลยดิ
พอยัง
บ่พอบักถั่วดิน
ข้าวเจ้าบ่พอใจ
บริมีถั่วดินใส่
จังว่าหันแล้วจังมันบ่พอบักถั่วดิน
บริมีถั่วดินเลย
จังมันบ่พอบักถั่วดิน
เครื่องบกครบทั้งห้อง ถ้าคนใส่กับผมมี ยำบ้านนอกพี่น้องเอ้ย ยังก็กินไปเบิด
เจ็บข้างอยู่ที่
ยาแก้ปวดกับกิน
กินของเขาสักเพลงเดียว
มันเจ็บมันกินได้
เอาหวานจอดนั่นมาต้มให้มันนะยาย
ไปจักมันหวานจอด
เออ หวานเลือดอัน
โอ้
ไปหาพวกอำมาลากะบ่ได้อยู่ไม่ต้องเฝ้ามาแบบทั้งพี่กับมีเวียก
เขาก็ยังว่าต้นแด่นั่น
มีเวียกทั้งพี่คือการไล่เฝ้ามา
หวานจอดได้อันนั้นนะเขาเอิ้นนะ
เจ้าก็บ่ไปเบิ่ง
หืม
ฮะ
จะไปเบิ่งแล้ว
อยู่บ้านข่อยเขาเอิ้นหวานจอดได้นั่นนะ
สูตรเขาเห็ดปลาแดก
แล้วเขาเขา
เขาเห็นเรื่องแล้วมั้ง
หวานจอดกะแม่น
เขาไปเข้า
ยังยัง
หวาน
ป่ามาใส่มาเห็ด
เห็ดอยู่ ครับ
เขาซื้อมา
เห็นแต่ซุ่มสะพานกับซุ่มมันไม่อายอัน
พวกแม่บ้านเนี่ยเขาเป็นแม่บ้าน
อืมก็อันนี้สกัน
พ่อบ้านให้ไปแล้วเนาะพวกหัวหน้าแม่บ้าน
พวกนั้นกับเจ้ากลุ่มกับเจ้านะ
บอกคนหนาในบ้าน คนหนาในบ้านประจำหมู่บ้านนะเขาไป
งานมืออื้มเอาพาน
แมน
บ่คือเฮานี่อยาก อยากเฮ็ดกับเวลาเห็นเขาเฮ็ดเขาหนาก็ไปเฮ็ดกับเขา
ก็ไปก็ได้คือกัน
ไปก็ได้
แต่ทางของกูอยากไปก็ได้ของเขาอยากเพียรอยากเป็นเนี่ย
อืม
ไปแล้วเป็นความรู้
อืม ก็ได้คือกันเขา
มันข้อมูลนี่มันบ่ยากหรอกยาย
เขาห้องเสือทุกคน
เจ้าอยากเฮ็ดหยังปิ้งลง YouTube กับเปะมีเบิด
อืม มันบอกเบิด
ถ้าต่อยเบิ่งเลย
อืม
บ่ใช่
เห็นแล้วต้นอันนั้นนะ
จักแล้ว เขาบอกให้มึงแชทไปถามเรา
เบิ่งในหูอันบ่ได้หูเลยต้องไปเบิ่งเอาต้นจริงมาได้ไปเบิ่ง
มึงมีเพจ
เออก็แน่นั่นแหละ
นะยาย มันต้นนี้น้อยอย่างไรค่อยว่า
ต้นจริงเราจะหัวจัก
ต้นตัวอามันก็อยากคือๆนั่นละไผแต่ว่ามันมีดอกเดียว
เราปากหัว
ถ้าที่ข่อยเฮ็ดนะข่อยมันสิอยู่นำไป อันนี้
เออแชทไปถามเราไว้คำๆนะมันแม่นแม่นบอสต้อยต้นที่เฮาเอามาเลยแล้วเบิ่งแล้วบ่
เบื้องต้นน่ะเป็นตาอยู่แน่นะหน้าเหือไหม
เขาเราว่าแม่นฮะ
ต้นน้อยซี่ๆตามหน้าเหือนะ
ไปเอาเนาะ หายากก็ยากแท้ๆจะเป็นแนว
เด้อบ่ได้มีเด้อ
ผมมีเด้อคำมัน
ใด
เห็นจุ่มเดียว
ราคามันสิแพงบ่
เห็นน้อยเดียวนะ
เบิ่งเขาหมัดนั่นคือที่ต้นหมูใหญ่ดอก
ต้นนี้น้อย
ต้นนี้น้อย
อืมเพื่อสิไปหาได้อัน
อันนี้ค่อยแตงเอามาต้นบักใหญ่
เต็มกำ
ต้นน้อยก็มีเนาะไผ
ต้นนี้น้อยซี่ๆแต่แหลดๆนะค่อยว่า
ในคันนาเลยยาย
น่าจะอยู่ตามไร่หน้าน่ะหน้าหอกหน้าเหือนะ
อันนั้นมันอยู่ในกลางเดินเลยเนาะ
ว่าปลูกต้นไม้มาขายพี่น้อง
ในนาเรารอนะในคันนาเรา คันนาหินแห่นะมันสิบ่งาม จุงค่อยเอาในคันนาปูบาทนะมันมันนามันซุ่มมันยังไงมันสิอาจสิงาม ฟังเบิ่งเขาแล้วว่าแม่นก็เออ รอสองแสน
มันก็หายากแล้วนะมันจังเป็นราคา
เพื่อจะได้รู้
มันหาง่ายมันจะเป็นราคา
โลหนึ่งสองแสน
ขีดก็ขีดละสามพันกีบ โลละแสนกีบ
โลสองแสนคุณว่า
สองแสนใช่ปะ
ยายต้อย มันก็ต้องคุ้นแล้วอาต้อยเราจังกล้าซื้อเนาะยายโลละแสนเราก็ซื้อไปขายต่อเด้เราก็ละ
เราไปนำมากินยำน้ำกัดจา
ไปส่ง
เราไปส่งให้เขานั้นโลละสองแสน
แม่นแล้ว
ก็ยังหัวซิดดินเอาไปขายโลละสามพันสิบไปนั่น แรกๆเขาไปหาหลอดซื้อเขาหลอดโลละห้าพันเดี๋ยวเขาซื้อจะรวยเผื่อคนซื้อหู้นั่น มีห้ามเดียวเขาเขาว่าโกงเอาแล้วเขาบอกหูเขาพัดบ่หู้ผัดของธรรมชาติของหาง่ายกับกระสร้างมัน
พวกซีดินนั่นก็ว่าเขาซื้อแต่เฮิงนะ
หาพันสิบพันก็ซื้อไปขายคุณไปขายเขาไปได้หู้เนาะเขาจำมารับซื้อเขาบอกเขามาเลยว่าโลหาพันคือคนบ้านเฮาเนี่ยเขาไปหู้จากทางเหนือมาแล้วว่าทางเหนือนะเขาซื้อโลละสามพัน
อืม
พอมาบ้านเฮาเขาบอกว่าโลหาพันอย่างสิมันพัดบ่อืดมันนี่ ไปขุดมาขายโลหาพันก็เอา
อืม แล้วเขามาขายต่อเขาได้กำไร
เขาก็ได้ได้นำมาซื้อหู้อย่างนั้นเขา
ในกล่องคือไง
มีมีแบบพอมีแม่ค้ามาไอ้ พี่เขาจะขึ้นนั่น
ทำอีทนะมันพอดีแล้ว เฮายังไม่เอาเฮ็ดเอาหยังลงตอนเฮาซีมนะ ทำไมเอาลงก็พอดี
สูง
เอาแล้วก็มี
วันนี้เฮาพันเอาเฮ็ดเอาหยังลงวันนี้มันตัดติ
มันแล้วมันได้เรื่องแต่สมปลาคนหน้ามา
ผักกันซีตั้งแต่หน้ามันผุ่น
เทิงลูกซีนมันพุ่น
ซี ซีตั้งแต่หน้า
วันนี้มาเอาเส้นลงกับถุงหนึ่งเฮ็ดลงกับบักหลาย
คือส่วนได้สีละ
เขาได้หมักกินเห็ดหูหนูขาวเลยนะ
อืม แล้วก็มักคือกัน
มาแล้วพี่น้องมันกินยำยำเที่ยง กินกับลูกกับหลานแหละพี่น้อง
ไทยเมืองสวรรค์มีแต่เฮ็ดอันนี้ได้เป็นงานนั่น
อืม
ยำ ฝันดอกบัวแท้มาแสนมันบานขึ้นนะเนาะ กินดองนะเว้ยเขาบ่ได้เปลืองปานคือคือหางเฮาได้เขามีแต่ยำเฮ็ดนี่ ยำเฮ็ดแหละการ
อยู่ในเมืองแห่ง ให้เดียวกับเขาเขานั่ง ยำอันก็ก็แก๊กแก๊ก
โอ้ยยำ แล้วมันก็ได้มาโม่เก็บกันก็คืน
อืม แต่โต๊ะจีนบักกะลังกากับข้าวสามอย่าง
ไม่ได้เจอ
สมาธิจันทร์
มันมาอะไรเนาะ
มาหาหมู่มัน
เนี่ยดูสายตา
เอามาค่อยพามาบกนะยังอยู่พุ้นอยู่
เกเอวมาแล้วอยากมาเนาะ
สิบนาทีป่ะ
อืม
อย่าง
พี่น้อง ต่อด้วยมักกะบกคั่วจ้าได้ข่าวมีคนมาหลับซื้อแล้วไปหาเก็บมักบกมาขายแบบนี้พี่น้อง
ให้ไปซื้อ
ไปเก็บ
อ้าวเขาซื้อสุปีในมักบกนั่น
ขาง
ซื้อปะ
หัวแล้วนะ
ลุง
ซื้อ บอเขากระพาแล้วก็เห็นมันเป็นเนี่ยขายแล้ว
ข้างลุง
โลละเป็นเท่าใดโลหนึ่งมันก็ไม่ได้ลายได้ไอ้นี่มันนักได
เป็นอะไรใคร โลละเท่าไหร่
จับไปหมด
ปะ
อ้าวแต่ก่อนเขาซื้อแต่ข่าวว่าเขาซื้อเห็นอันนี้บอกว่าจะว่าเขาซื้อหรือบ่จัก
เอาเอาแต่แบบนี้ได้
แต่ว่าผ้าเนี่ยต้องผ้าบ่แตกได้
อืม
พาไปไก่กุ้ง
แมน
แต่เรากิน กระตาหนึ่งก็ได้เลยเนาะสองสามโล
เอาไปได้ฮอดได้โลสามพันคู่กับโลเลย โลละห้าพันบอกบอกโลสิบพันบุ
ป้าโลละห้าพันซื้อขวดสิผ่าได้
ยืดจะบ่ต้น อะไร
หมดแล้วมันบ่ได้หลายปานนั้นแหละ
เอามาขาว
มันไม่ได้หลายได้บอกบุกนั่นแหละมัน
ในมะขาม
เนาะยาย
หวาน
มาโลละห้าพันแหละเขาอะนะ
มักบกกันครับผ้าได้เต็มกระตาเดี๋ยวมันเป็นหาหกโลพอเนาะ
พอได้ยินยานิ้งเว้าอยู่ คนเขาบ่ได้ถามเราว่าโลเท่าไรย่าเขาบ่ได้ถามกูก็ไปหน้ากูบ่ได้อยู่คนว่านะกูไปเก็บมะม่วงมาพาขายเรา
มาหาแก้วบกมาผ่าขายไปเนาะ เขาเรียกค่าขนม
น่ะข้างลงกระช้าเนี่ย หลาย
เขาไปเห็นนะบอกให้ไปเก็บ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 เขาเก็บหมดแล้วประจักษ์
บ่ทางเขาก็ซึนสบายต้นนั่นนะหุมผึกหุมผึกยุ่งนะ
จากเลย
จะมายังไง
ย่านผีกับพอแห้ง
ก็ได้ โมโหตอนเดี๋ยวเราฝากบรรยากาศไว้สักนิดนะจ้า
บ่ฮู้จักต้นมันนี่แหละ
ต้นไม้
มาดูเก็บกระจ่าง สบายดีจ้า
สบายดีจ้า
จะ ต้นไม่ได้